สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวกันย์จะมีความลุยนะคะ มีความไฟแรง มีพลังสะสมในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ พร้อมที่จะเดินทางเจรจาด้วยพลังงานหรือว่าด้วยพลังของตัวเองภายในนะคะก็เหมาะกับการเข้าสังคมนะคะ ปรับตัวเองให้ทันสมัย หรือเกี่ยวกับการปาร์ตี้นะคะ ติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการงานมากขึ้นนะคะ ก็จะมีโอกาสที่ชาวกันย์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การทำงานหรือการเรียนนะคะ ชาวกันย์จะมีความคล่องตัว เรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัวได้เร็วนะคะเหมาะกับการที่จะเรียนรู้ต่อยอดเทคคอร์สในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เข้ามาล่าช้าหรือว่าถูกเลื่อนออกไปนะคะ มีเหตุให้ต้องรอนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะไม่เด่นในเรื่องของเอ่อเงินที่เข้ามาปุ๊บปั๊บแบบนั้นนะคะ จะต้องเลื่อนต้องล่าช้ามีเรื่องให้หงุดหงิดให้เซ็งแบบนั้นหรือบางรายนะคะ ถ้าเกิดพบทางตันนะคะ จะมีเหตุให้ต้องหาหนทางใหม่ๆ ในเรื่องของการเงินนะคะ หาเรื่องของงานที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ได้ผลประโยชน์หรือได้รับรายได้มากขึ้นนะคะ ก็ลองหาหนทางใช้พลังในสัปดาห์นี้ดูนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความป่วยที่ยังไม่แน่ไม่ชัวร์นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของโรคประจำตัวบางอย่างนะคะ ที่อาจจะยังมีผลไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ อาจจะยังงงๆ หรือบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเลิกเหล้าบุหรี่นะคะ เรื่องของอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ สัปดาห์นี้ชาวกันนะคะ ก็อาจจะรักตัวเองมากขึ้น ออกกำลังกาย ทานอาหารคลีนมากขึ้นแบบนั้นนะคะ การเดินทางระวังเอ่อเรื่องของความประมาทความใจร้อนนะคะ เกี่ยวกับรถเฉี่ยวชน หรือว่าความประมาทจากผู้อื่นนะคะ เดินเหินก็ต้องอย่ารีบลุกนั่งเกินไป อาจจะหน้ามืดได้ง่ายนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีเกณฑ์พบรักนะคะ ก็เด่นในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ไปได้เร็วนะคะ พัฒนากันได้เร็วตรงไปตรงมานะคะท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ทุกอย่างราบรื่นดีนะคะ บางคู่มีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกัน หรือได้ซื้อของเข้าบ้าน ซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกัน อาจจะมีเกณฑ์เรื่องเปลี่ยนรถ ต่อเติมบ้าน หรือว่าซ่อมแซมรถนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์สำนักงาน หรือว่าการทำงานร่วมกันในครอบครัวแบบนั้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ